โรงเรียนวัดควนวิเศษ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครตรัง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด คน
บริหารงานโดย นายพรชัย คำนวณศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่าน ร่วมกับหัวหน้ากลุ่มงานสี่ฝ่าย คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ท่าน
มีพื้นที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน มีอาคารทั้งหมด สิบสี่ อาคาร
โรงเรียนได้พัฒนาระบบบริหารจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนร่วมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งขยายองค์ความรู้ไปยังครอบครัว ชุมชน และโรงเรียนใกล้เคียง แบ่งเป็น เจ็ด ประเด็น ดังนี้
ประเด็นที่ หนึ่ง นโยบายและระบบการดำเนินการตามนโยบายของโรงเรียน
เรียนมีนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่เป็นลายลักษณ์อักษร มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องและจัดทำนโยบาย พร้อมทั้งติดประกาศในโรงเรียนอย่างชัดเจน นโยบายดังกล่าวมีสาระครอบคลุมการใช้ทรัพยากร มีการสำรวจและวิเคราะห์ปัญหา ด้านพลังงาน น้ำใช้ น้ำทิ้ง วัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ ขยะ สารพิษ และมลพิษทางอากาศ ทำให้บุคลากรในโรงเรียนมีสุขอนามัยและความปลอดภัย โรงเรียนมีนโยบายตรวจสอบทบทวนและเลือกซื้อวัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยจัดทำนวัตกรรมบ่อดักไขมัน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมชุมนุมห้องเรียนสีเขียว พร้อมประชาสัมพันธ์ผ่านเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนสีเขียว และได้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษามีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ประเด็นที่ สอง กระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยหน่วยการเรียนรู้ ห้า เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง เรื่องพลังงานหมุนเวียน สอง เรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เรื่องการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า สี่ เรื่องการจัดการน้ำทิ้ง และ ห้า เรื่องขยะและการจัดการ โรงเรียนวัดควนวิเศษได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ด้วยนวัตกรรม อี แกต โมเดล ครูผู้สอนทุกท่านได้จัดการเรียนรู้ที่หลากหลายในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมชุมนุมห้องเรียนสีเขียว และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทั้ง แปด กลุ่มสาระ สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นทักษะ สาม อาร์ แปด ซี และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จากการจัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีเขียวด้วยนวัตกรรม อี แกต Model อย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ประเด็นที่สาม การจัดการด้านการใช้พลังงานในโรงเรียน โรงเรียนวัดควนวิเศษ มีการออกแบบโครงสร้างอาคาร และมีอุปกรณ์ช่วยถ่ายเทความร้อนในอาคารได้ดี มีการทำหลังคาสูง ลาดชัน เหมาะสมกับการประหยัดพลังงาน ที่ตัวอาคารมีการใส่ฉนวนบริเวณหลังคาและตัวผนัง มีหน้าต่างเพียงพอ ใช้โทนสีอ่อนที่เอื้อต่อการเพิ่มแสงสว่าง และลดการดูดความร้อนจากภายนอกนอกจากนั้น ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษ มีการปลูกพันไม้เพื่อให้ร่มเงาตามอาคารเรียนและบริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการจัดทำแบบบันทึกหน่วยการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าอย่างเป็นระบบ มีการเปรียบเทียบแสดงสถิติหน่วยการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นให้นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาได้เกิดความตระหนักในพฤติกรรมการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในแต่ละอาคาร และได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความตระหนักในการลดใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน นอกจากดูแลการปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในโรงเรียนแล้ว ทางโรงเรียนมีการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ติดตั้งในห้องที่ไม่มีรอยรั่ว รวมไปถึงการติดตั้งระหว่างคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน มีระยะห่างไม่เกิน ห้า เมตร และติดตั้งคอยล์ร้อนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่โดนแสงแดด มีหลังคาป้องกันความร้อน และไม่อนุญาตให้นำสิ่งของไปวางกีดขวางบริเวณคอยล์ร้อน มีการประชาสัมพันธ์ การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสขึ้นไป ติดตามห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ มีการติดต่อช่างเข้ามาตรวจสอบ และล้างเครื่องปรับอากาศทุกห้องปีละสองครั้ง มีการให้ความรู้แก่นักเรียน ให้นักเรียนฝึกล้างและทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศที่โรงเรียนอย่างง่าย เพื่อจะได้นำกลับไปใช้ที่บ้านได้อย่างถูกต้อง ประเด็นที่สี่ การจัดการด้านการใช้น้ำและน้ำทิ้งในโรงเรียน การจัดการด้านการใช้น้ำและน้ำทิ้งในโรงเรียน ในส่วนของด้านน้ำใช้ ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษ มีการจัดการน้ำใช้อย่างเป็นระบบ โดยการทำบันทึกอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อแสดงสถิติการใช้น้ำ สร้างความตื่นตัวในการประหยัดน้ำ และมีการตรวจสอบการรั่วไหลตามมาตรการเพื่อการบำรุงรักษาอุปกรณ์จ่ายน้ำ ก๊อกน้ำ และสุขภัณฑ์รุ่นประหยัดน้ำอย่างสม่ำเสมอ
โรงเรียนวัดควนวิเศษ มีการจัดการน้ำทิ้ง โดยจัดทำนวัตกรรมบ่อดักไขมัน เพื่อทำการคัดแยกเศษอาหารและไขมัน เป็นการบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำใสไม่มีกลิ่น ก่อนปล่อยลงสู่สาธารณะ และนำไขมันที่ได้ไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
ประเด็นที่ ห้า การจัดการขยะในโรงเรียน การจัดการขยะในโรงเรียน โรงเรียนวัดควนวิเศษมีมาตรการการคัดเลือกสินค้าที่ไม่ก่อให้เกิดขยะเข้ามาจำหน่ายในโรงเรียน เพื่อลดปริมาณขยะแต่ละประเภท และได้แสดงสถิติปริมาณขยะ สร้างความรู้ ความเข้าใจ ให้แก่นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดการตื่นตัวในการคัดแยกขยะและนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือนักเรียนสามารถนำขยะมาขายที่ธนาคารขยะของโรงเรียนได้ทุกวันศุกร์ช่วงพักกลางวัน ประเด็นที่ หก คุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อและเกิดจากการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดควนวิเศษมีการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยการป้องกันและจัดการกลิ่นอย่างสม่ำเสมอ และมีการพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ ความร่มเย็น และใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี
นอกจากนั้นโรงเรียนมีพันธุ์ไม้ดูดซับกลิ่นไม่น้อยกว่า สาม ชนิด เช่น ต้นเตยหอม ต้นลิ้นมังกร ต้นไผ่ปาล์ม ต้นเขียวหมื่นปี และต้นเศรษฐีเรือนใน เป็นต้น
มีการรักษาความปลอดภัย การจราจร มีการป้องกันการแพร่ระบาดของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค ประเด็นที่ เจ็ด โครงการกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนใกล้เคียงและชุมชน โรงเรียนวัดควนวิเศษได้จัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน และได้นำแอปพลิเคชัน อี แกต Town ขยายผลสู่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำไปขยายผลสู่ที่บ้านนักเรียน จากการทำกิจกรรมทำให้สามารถลดการใช้ไฟฟ้าที่บ้านนักเรียนอยู่ในระดับร้อยละห้าขึ้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้น ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษได้ขยายผลโครงการโรงเรียนสีเขียวสู่โรงเรียนใกล้เคียงในจังหวัดตรัง เพื่อยกระดับคุณภาพห้องเรียนสีเขียวสู่โรงเรียนสีเขียวอย่างมีประสิทธิภาพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับโรงเรียนบ้านโคกทราย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ทำให้โรงเรียนวัดควนวิเศษได้มีการขยายผลและสร้างโรงเรียนเครือข่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น
จากการจัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีเขียวด้วยนวัตกรรม อี เกต โมเดล อย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สามารถขยายผลไปยังครอบครัวของตนเองได้อย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ